Hello，大家好，สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้จะมาทำขาหมูพะโล้ให้ดูนะคะ 今日嚟煮呢個豬手啊，滷水豬手俾大家睇下。好啦，呢度有水嘅，อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วไก่นะคะ หรือจะเป็นซีอิ๊วพะโล้ก็ได้นะคะ 你中意整呢個豉油雞汁又好，或者滷水汁又好嘅，冇問題嘅啊。好啦，我就放落去啦。ใส่แก๊กป๊วยเข้าไป ป่วยกั๊กเข้าไป ใส่ป่วยกั๊กเข้าไป 落啲北角落去啊，落啲芫茜根落去。如果你有白胡椒粒，可以放白胡椒粒落去。我就唔放白胡椒粒，因為我冇嘅。咁啊，我就落呢個滷水啊。ก็จะใส่ผงพะโล้เข้าไปนะคะ ใส่ผงพะโล้เข้าไปนะคะ มีเครื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว。呢度有白胡椒粒，有齊晒嗰啲啊，泰國鋪頭有得賣啊。呢個啊滷水嘅，放落去我就會放落去嘅嚇。咁唔使落白胡椒粒啦。跟住放啲冰糖落去，แล้วทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลก้อนเข้าไป น้ำจะออกหวานๆ 咁啊煮落去咧就有啲甜甜味啊，落啲冰糖落去啦。OK，落三嚿冰糖落去啦。咁啊，煮到佢滾啦，ต้มให้เดือดเลยจ้า ส่วนนี้ก็จะเป็นขาหมูที่เขาทำให้เกรียมๆแล้วนะคะ ขนไม่มีขนนะคะ ไม่มีขน 呢個燒咗噶啦啊，豬手燒咗噶啦啊，唔使再咩噶啦，一陣水滾放落去就 OK 噶啦。ทีนี้รอให้น้ำเดือดก่อน รอให้น้ำเดือดก่อน เดี๋ยวจะใส่ขาหมูเข้าไปนะคะ แล้วก็ตุ๋นประมาณสัก 80 นาที ประมาณ 80 นาทีนะคะ 咁啊，煮大概1個鐘80分鐘啊，80分鐘啊，煮大概80分鐘就 OK 噶啦。或者想腍啲就個半鐘啦吓。
咁啊呢度由得佢滾啦嚇，เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนจ้า ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ มาจ้า พะโล้ น้ำพะโล้ของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปจ้า ใส่ขาหมูเข้าไปนะคะ 放啲豬手落去啦，水滾之後 โอเค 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 80分鐘啊 80 นาทีนะคะ ถ้าอยากให้นิ่มกว่านี้ก็ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนี่ยก็เปื่อยพอดีแล้วนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่าเปื่อยๆ ก็ ถ้าใครแบบว่าชอบแบบความพอดีก็ประมาณสัก 80 นาทีนะคะ 咁啊，由得佢煮啦啊！嗱，一陣咧過嚟試味睇啲汁夠唔夠甜啦。啊，泰式豬手咧啲汁咧比較甜少少嘅嚇，大家嚇，甜少少嘅。ก็พะโล้ของไทยนี่ก็จะมีรสชาติแบบว่าหวานนิดหน่อยนะคะ หวานออกเค็มๆ นะคะ ทีนี้ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้า เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติจ้ะ เดี๋ยวต้มไปประมาณสัก 50 นาทีก่อน เดี๋ยวเรามาชิมน้ำพะโล้นะคะ ว่าน้ำพะโล้ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ 咁啊煮大概50分鐘咧，過嚟試一試味，睇下點樣咧，睇夠唔夠甜，夠唔夠鹹啦。鹹到咧就唔使加噶啦嚇，OK 噶啦。因為豉油雞咧夠鹹噶啦嚇，唔需要落其他嘢，唔需要落豉油噶啦。咁啊煮咗佢咧，睇夠唔夠甜啦。如果唔夠甜，可以加啲冰糖落去。ถ้าเกิดยังไม่หวานไม่พอ เราก็สามารถใส่น้ำตาลเข้าไปได้นะคะ ต้มอีกประมาณ 50 นาทีจ้า 50分鐘之後再กิน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้า มาจ้า เราต้มไปประมาณ 30 นาที เราจะมาชิมดูน้ำนะคะ ชิมดูน้ำพะโล้จ้ะ 我煮大概半個鐘左右啊，咁啊，我想啊過嚟試下嗰啲醬汁，睇下醬汁係點樣，順便咧啊反轉嗰啲豬手啊，เราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ หมูนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งจ้ะ โอเค เราจะมาชิมดูว่าน้ำพะโล้ของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ 咁啊，就試一試嗰啲啊滷水汁，睇下點樣啦。嗯，OK。OK，夠晒味噶啦，夠晒甜味啦啊，夠晒甜啦，หวานพอดีแล้วนะคะ โอเค เค็มก็พอดีแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำจิ้ม ก็น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆ หวานๆ ก็โอเคแล้วนะคะ โอเคจ้า 咁呢度啦，有啲甜甜地啊，啲汁咧就甜甜地嘅啊。咁啊係咁噶啦嚇，就係正常嘅。咪煮到佢腍之後咧，先至會拎出嚟嘅嚇。เดี๋ยวต้มให้เปื่อยก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอาขาหมูเนี่ยเอาออกมานะคะ เวลาจะกินก็สับเป็นชิ้นๆ แล้วต้มน้ำพะโล้อีก เดือด ต้มน้ำพะโล้ร้อนๆ แล้วก็ราดลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ต้มประมาณสัก 30 นาที เหลืออีกประมาณสัก 40 นาทีนะคะ เราต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ 仲有40分鐘啊，過嚟睇啊，就要過嚟睇睇下點樣，睇夠唔夠腍啊？如果唔夠腍嘅話咧，就要煮多半個鐘啊，就要煮多個半鐘㗎吓。ถ้าเกิดว่า 80 นาทีนะ มันยังนิ่มไม่พอ แล้วก็ประมาณสัก ต้มก็รวมไปชั่วโมงครึ่งนะคะ โอเคนะคะ มันจะได้เปื่อยๆ จ้ะ ทีนี้ชิมก็รสชาติก็พอดีแล้วนะคะ รสชาติพอดีแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้วนะคะ ทีนี้ก็รอให้เปื่อยเลยจ้ะ ต้มให้เปื่อยเลยนะคะ โอเค แล้วพลิกอีกด้านหนึ่งแล้วก็โอเคแล้วจ้ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้า 繼續煮啦大家 มาจ้า เราต้มไปประมาณสัก 50 นาทีแล้วนะคะ 煮大概咧 50分鐘過咗啦嚇，仲未夠腍嘅大家嚇，仲未夠腍，起碼都要煮多個半鐘啦，睇嚟。 น่าจะต้มประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 50 นาทียังไม่นิ่มเลยจ้ะ ยังไม่นิ่มเลยนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้า ยังไม่นิ่มเลยจ้ะ 仲未夠腍啊 โอเค เดี๋ยวถ้าเคย煮啦 ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้า ยังไม่นิ่มจ้า มาจ้า หมูของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ โอเคนะคะ 夠腍㗎啦，大家 โอเค 腍啦 เปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะต้มอีกทีหนึ่งนะคะ จะต้มอีกประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เปื่อยแล้วจ้ะ โอเค 腍啦，夠晒腍啦呢度。 โอเค啦，搞掂啦，整俾大家睇。เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้ก็เปื่อยแล้วนะคะ อันนี้ตีนหมูก็เปื่อยแล้ว ขาหมูของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะกินก็ต้มอีกประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ต้มให้ร้อนจ้ะ โอเคจ้ะ 再見啦大家 ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า。